ชมรมผู้สื่อข่าวดอนเมืองขอขอบคุณ สินขาหมูบางรัก ตำนานขาหมูคนดอนเมือง สนับสนุนชุดฝึกซ้อม โครงการชมรมผู้สื่อข่าวดอนเมืองสอนฟุตบอลเยาวชนผู้ปกครองรายได้น้อยจำนวน 20 ชุด CEO ชลอคุ้มทรัพย์ ประธานผู้บริหารสโมสรลำลูกกาซิตี้ ผู้ใหญ่ใจดีให้การสนับสนุนเยาวชนย่านลำลูกกา และเยาวชนพันธมิตรในเครือลำลูกกาซิตี้ ระเบิดศึกเฟรนลี่แมตช์พัฒนาฝีเท้าก้าวสู่ความเป็นเลิศ เยาวชนรุ่นอายุ 11 ปีและ 13 ปี มี 3 อะคาเดมี่ชั้นนำร่วมระเบิดหัวเกือก ลำลูกกาซิตี้เจ้าภาพจัดการแข่งขัน เยาวชนผู้สื่อข่าวดอนเมือง สุภาพบุรุษทุ่งดอนเมือง S1 Soccer ไอ้หนูจอมฆ่านาทีบาปจากถิ่นหทัยราษฎร์เปิดเพลงแข้งแสดงฝีเท้ากัน ในวันอาทิตย์ที่ 4 สิงหาคม พุทธศักราช 2567 เวลา 10 นาฬิกาเป็นต้นไป ณ สนามลำลูกกาซิตี้ อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี